สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวพิกุลกะ เฮ็ดงานแล้วก็อยากกินข้าวเนาะค่ะก็เลยนี่แหละ จัดคะน้าหมูกรอบเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดหลวงเฮ็ดหลายดอกจ้าเฮ็ดแค่พอกินค่ะพี่น้องค่ะหมูกรอบก็ทำเองคะน้าก็ไปเก็บเองผัดเองด้วยค่ะพี่น้องจ้า ข้างหลังกัดสิของหลายจังหน่อยเนาะจ้าเพราะว่า ช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสพี่น้อง ก็เลยต้องสั่งของมาหลายๆเนาะจ้า นี่แหละค่ะบ่เว้าหลายยายห้างเอาเฮา ทำงานเสร็จแล้วเราก็พักเบรกกินข้าวค่ะ ผัดแบบเผ็ดๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องสาวพิกุลมักกินเผ็ดเด้อจ้ะกับข้าวสวยร้อนๆบ่เว้าหลายยายห่างเฮามากินกันเลย อืม แซ่บ อันนี้สาวพิกุลก็กินผู้เดียวแหละจ้ะ ลูกกับสามีบ่กินจ้ะ ทำกินคนเดียว กินผู้เดียวบ่ต้องใส่ช้อนกลางก็ได้เนาะจ้ะ <laughs> คะน้าก็ไปเก็บมาเมื่อวานนี่แหละจ้ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองอยู่เมืองนอกเมืองนามาสิบปีพี่น้อง บ่กินอาหารฝรั่งหรอกจ้ะกินแต่อาหารไทยแบบนี้แหละ อาหารอยู่ไสก็บ่แซ่บคืออาหารไทยบ้านเฮาพี่น้องจ้า กินข้าวแล้วก็จะไปเอาของ จัดของเข้าที่เข้าทางด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวพิกุลจำหน่ายของออนไลน์เนาะจ้ะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเขาเจ้าก็สิสั่งของแบบว่าเป็นของขอของขวัญอหย่างแบบนี้ ก็เลยต้องสั่งมาเยอะแล้วกินข้าวแล้วเราก็ต้องไปเก็บเข้าที่เข้าทางบ่หันนี่โอ้ยบ้านบ่มีหม้องย่างดอกจ้ะ ของเต็มไปหมดพี่น้อง แต่ละมื้อจักสิกินข้าวนำหยังดอกจ้ะ มื้อนี้สองจิตสองใจเด้อู้กินขนมจีนดีบ่น้อหรือสิกินขนมหมูกรอบขนมจีนก็ต้มมาเด้จ้ะ ว่าสิเฮ็ดน้ำยาป่าบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนใจเอากินคะน้าหมูกรอบดีกว่าได้คะน้ามาสดๆเป็นตาแซ่บ คำใหญ่ๆโอะๆ ข้าวหอมมะลินี่สาวพิกุลซื้อครั้งละยี่สิบโลนะจ๊ะค่ะอยู่ได้โดนเติบยี่สิบโลนี่ก็ประมาณ ประมาณพันกว่าบาทเนาะค่ะยี่สิบโลข้าวหอมมะลิ ส่วนข้าวเหนียวนี่ห้าโลนี่ก็ประมาณ ห้าโลก็ประมาณเอ่อ ประมาณห้าหกร้อยเนาะค่ะส่วนข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็เลยแบบว่าก็โอเคเนาะค่ะ ส่วนมากจะบ่ค่อยกินออกจากข้าวเหนียวเพราะว่าราคาจะสูงเกินไปกินข้าวเจ้าก็แซ่บคือกันพี่น้อง แต่ก็ซื้อมาติดบ้านไว้คือกันเพราะว่าเพื่อลูกอยากกินนั่นข้าวเหนียวไก่ทอดเนาะจ้ะ คันลูกบ่อยากก็บ่ได้นึ่งดอกจ้ะ เห็นน้องหน้าตาบ่งามแต่บ้านน้องเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่เด้จ้ามาเด้อค่ะมาเด้อ เน้นหมูไม่เน้นผัก เอาพี่น้องสาวพิกุลสิขออนุญาตไปกินข้าวได้จ้าบัดนี้ เอามาโชว์พี่โชว์น้องซื่อๆว่านี่หน้าตาคะน้าหมูกรอบของสาวพิกุลเองนะคะเน้นหมูไม่เน้นผักนะคะ จ้าจังได้กระพอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย